เหงี๋ยวเหงี๋ยว ทำอะไรครับ วันนี้มาทำอะไร ฮะ มาคุมงานเทบ่อปลาเหรอ ฮะ คุมงานเทบ่อปลาเหรอ ฮะ ว่ายังไง อ๋อ เป็นยังไงเรียบร้อยดีไหม งานการเป็นยังไงเรียบร้อยดีไหม ดูอยู่ อ๋อ ดูอยู่ เรียบร้อยดีไหมลูก หืม
อะไรเงี้ย
ผมมาคุมงานเทบ่อปลาครับ
เออ ได้บ่
ใช่ครับ
รบกวนหรือเปล่า นะ
นี่แหละ ผมกำลังมองอยู่
ค้อน เอาอุปกรณ์เอง ทั้งเกรียง ทั้งค้อน จอบ เอาไปเลย
คุมงาน
เอาอะไรอีกไหม นะช่าง ช่างยังไม่พูดเลย
เรียบร้อยไหม อ่ะ ทดสอบทางนี้ ทดสอบความแข็งแรง สโลปถูกต้องไหม โอ้ สโลปถูกต้อง โอเคเลยใช่ไหม ลมพัดแรง ฝนจะตก บ้านเหงี๋ยวเหงี๋ยวกำลังจะฝนใช่ไหมลูก ใช่ไหม โอ้ย ไม่คุยเลยเว้ย วันนี้ไม่พูดเลย ทำงาน คนทำงานเขาไม่พูดกันหรอกใช่ไหม ทำงานอยู่ไม่พูดเยอะ โอเค